ข่าวด่วนชวนยิ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันพลุแตกนะครับและวันนี้เราอยู่กันเรื่องราวของการสัมภาษณ์นะฮะผู้สมัครนะฮะที่จะลงรับเลือกตั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคช้างไทยไชโยนะครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วนะครับคุณนรเทพหมัดมานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออเขาคือใครครับท่าน
อันนี้คือที่ปรึกษาส่วนตัวผมครับผม
ตอนหลังมาบอกเขาหวีผมหน่อยก็ดีนะฮะ
อ๋อมันเป็นสไตล์ของเขาครับ
อ๋อสตาร์
ครับ
นะครับผมอ่าแล้วครับ วันนี้ต้องบอกว่าเราได้รับเกียรติอย่างมากจริงๆนะครับก่อนอื่นผมอยากจะให้ ท่านได้พูดถึงเรื่องนโยบายที่น่าสนใจมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วนโยบายนะครับผมผมว่าการที่จะพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยมันจะต้องพัฒนาจากเยาวชนการศึกษาก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ ฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับนโยนโยบายหลักของด้านการศึกษาท่านคิดว่าควรจะให้อะไรกับเด็กไทยบ้างครับ
จริงๆ เกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับผมจะให้นักศึกษาไทยตั้งแต่อนุบาลขึ้นไป
ครับ
นะครับเรียนอาทิตย์ละสามวัน
วันไหนบ้างครับ
วันอังคารพุธพฤหัส
เอาแล้ววันจันทร์กับวันศุกร์ครับ
วันจันทร์เผื่อเด็กแฮง
ฮะ เด็กอะไรนะ
แฮงฮะ แฮงก็คือเบลอๆอะไรเงี้ยวันอาทิตย์ไปเที่ยวมาเยอะ
แฮง
ไปแบบไปทัศนศึกษามาอะไรเงี้ยแล้วแบบสมองยังไม่พร้อมที่จะรับอะไรเงี้ยวันจันทร์ก็
อ๋อ ครับ อืม
คือถ้ามันแห้งๆแล้วมันมาเรียนได้ไม่เต็มที่ก็นอนเลยดีกว่า
หยุดไปเลย
หยุดไปเลยมาที่วันมาที่วันอังคาร
เอาแล้ววันศุกร์อะครับ
วันศุกร์ก็คุณก็ฟังชื่อสิควรจะมีความสุข
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะมาเรียนมันหนักสมอง
ก็คือไป มันจะดีเหรอครับท่านเพราะว่าปกติเรียนกันห้าวันก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะฮะนี่นี่หยุดไปตั้งสองวันเหลือสามวันเองนะครับมันจะไม่ทันเพื่อนบ้านเขานะครับ
เหรอ
ครับผมเอาไงดีฮะท่าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
ครับ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
มึงอะ
ก็มันเป็นนโยบายที่น่าสนใจครับ ถ้าเราสนับสนุนให้เด็กเรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาโท ผมว่าคะแนนเสียงจะมาเทอยู่ที่ท่านครับผม
โอ้ไอ้บ้า ทำนั้นได้ไงเล่าเด็กเรียนเยอะมันก็ฉลาดดิมันฉลาดแล้วเราจะหลอกเขาได้ไงแล้ว
ยังไงนะฮะคือ
เปล่าครับก็คือก็คือเรียนอาทิตย์ละสามวันเนี่ยครับผมว่า work แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อันนี้คือด้านการศึกษานะครับต่อไปเป็นด้านคมนาคมขนส่งครับเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ครับ ก็
เห็นบอกท่านจะสร้างอะไรเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบล้าน
<coughs> ผมอยากจะสร้างสะพานลอยเพิ่มครับอีกยี่สิบล้านตัว
เพื่อ
ก็เพื่อจะไม่ให้มันรถติดแล้วก็การสัญจรไปมาก็สะดวกสักเออยี่สิบเมตรหนึ่งตัวยี่สิบเมตรหนึ่งตัว
ผมว่าจริงๆเราน่าจะไปเอาเงินที่มาสร้างสะพานลอยยี่สิบล้านตัวเนี่ยไปไปไปลงในเรื่องของพวกระบบขนส่งอย่างเช่นรถไฟฟ้าสายต่างๆสีต่างๆสีส้มสีเขียวสีน้ำตาลแดงอะไรพวกนี้ไม่ไม่ดีนะฮะ
ขอบคุณนะ
ครับ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ก็ผมคิดว่าน่าจะพัฒนาการระบบคมนาคมนะฮะเพื่อใต้ดินรถไฟฟ้าเพื่อกระจายออกนอกเมือง เพื่อทำให้ในเมืองไม่ติดครับผม
บ้าเปล่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ คือถ้าสมมติเราไปกระจายออกงั้นนะถนนหนทางก็ดีดิงบประมาณไม่มาเข้าใจป่ะแล้วเราจะกินหน่วย ใช่ป่ะคือว่างๆเราก็ไปซ้อให้มันพังถูกไหมอาทิตย์หนึ่งทำที่หนึ่งอ่ะยังไม่เสร็จไปเจาะอีกอาทิตย์หนึ่ง
กินยาวๆ
กินยาวๆทำอย่างนั้นไม่ได้
กินยาวๆ
อ๋อไม่ได้ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคครับผมว่าผมจะตั้งสะพานลอยฮะ
อ๋อ
ตอนแรกกะว่าจะสองร้อยหนึ่งจุดผมว่าตอนนี้ยี่สิบเมตรแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวเลย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเลือกผมเป็น นายก
ครับผม
นะฮะถ้าคะแนนเสียงผมถึง
ฮะ
ผมจะมีนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งมิกเซอร์ฟรี
อะไรนะครับ
หนึ่งครอบครัวหนึ่งมิกเซอร์ฟรี
อ๋อไอ้ที่ขยายเสียงมิกเซอร์
ไม่ใช่มิกเซอร์คือมีโซดา
ครับ
ถ้ามีน้ำเปล่า
ครับ
มีน้ำแข็งอ่า
เพื่ออะไรครับผม
ก็สังสรรค์ในครอบครัวไงสังสรรค์กันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะ
อ๋อ
พออาทิตย์แห้ง
ครับ
วันจันทร์นอนเรียนอังคารพุธพฤหัสจบ แผ่นดินเจริญ
อ๋อเอาละครับก็ก็คงเห็นแล้วนะฮะหลายๆท่านก็คงได้ได้รับฟังแล้วก็คงพิจารณาออก
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าคนหลายๆคนมีสติปัญญาเพียงพอ
ถูกต้องนะถูกต้อง
ที่จะเลือกสิ่งที่คู่ควรกับท่านนะครับวันนี้
ผมไม่มีอะไรให้คุณนอกจากพวงมาลัย
คุณคุณว่ามันอยู่แถวหน้าสถานีผม
อ๋ออยู่ในศาลผมเอามา
อ๋อคุณลามา
ครับผมลาเสียศักดิ์มังลายาจามิผมลาแล้ว
นะครับ
ครับ
อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ